ผลในยุคนั้นเหมือนกันว่าเงินข้างนอกมันถูกกว่าเงินข้างใน
ใช่ครับ
กู้กันง่ายเหลือเกินแต่สถานการณ์ณวันนี้เปลี่ยนนะคะ
ครับครับ ครับ
เงินข้างในมีปล่อยกู้ไม่ได้
ตอนนี้มีเยอะฮะปล่อยไม่ค่อยได้ครับครับ
ค่ะ นโยบายก็มีเงินก็กองอยู่แต่ทำไมมันปล่อยไม่ได้
เป็นลักษณะว่าเป็นเรื่องของผู้ประกอบการเองด้วยอะฮะ
อ่า
ยังไม่ได้เตรียมตัว
ค่ะ
บางทีทำธุรกิจออกมาแล้วก็มองว่าเนี่ยเราดูดีแล้วแต่ไม่มีการทำแผนธุรกิจจริงๆไม่ได้ทำเป็นเอกสารที่ออกมาชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
สักแต่คิดว่าทำได้ ไม่ต้องทำแผนหรอกก็ไม่แค่กระดาษ
อืม ค่ะ
ทำจริงๆทำไปเลยดีกว่า
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำแผนธุรกิจคือการเตรียมตัวตัวเอง
ค่ะ
การป้องกันตัวเองในทุกขั้นตอน
ตอบให้ได้ว่าทำอะไรขายยังไงเงินมาจากไหนแล้ววันข้างหน้าจะเป็นยังไงกันต่อ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ปีชนปี
ครับครับ
ถ้าจะให้ดีก็สามปีห้าปี
ครับ
นะคะ
บางทีก็อาจจะขายดีทันที ตก
อ่า
ตกใจเอ้ยออกมาขายแล้วมันขายดีกว่าที่ตัวเองคิดไว้
ตก เออเออ
ก็เริ่มลงทุนโดยที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นช่วงกระแสมันหรือเปล่า
อื
มันเป็นแฟชั่นที่มันเกิดขึ้นในช่วง
ม
สองสาม เดือนแต่ถึงเวลา เอ่อไปลงทุนสร้างโรงงาน
แล้วออเดอร์มันไม่ได้ตามสม่ำเสมอ
กลับมาก็ มันไม่เป็นอย่างนั้นขึ้นมา ก็จะเกิดปัญหาเรื่อง
อ่าฮะ
เงินทุนไม่เพียงพอในช่วงนั้น
ตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปใช้เทคนิคกันอีกทีว่าอุ๊ยออเดอร์มาจริงๆทุกคนก็อยากได้แต่ได้แล้วบางทีเป็นเป็นทุกข์ก็มีนะ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็ฝากไว้กัน
ก็ไม่ต้องถึงขนาดต้องมาคุยกับผมตอนนั้นก็ได้